ชาวบ้านร้องขอ สส.สีนวลช่วยเหลือขอความเป็นธรรม กรณีรถพ่วงเฉี่ยวชนจักรยานยนต์ นายธนวัฒน์ อัษฎาวุธนานนท์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด บ้านขุนกลาง ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ นายพิเชษฐ์ แสนยาสมุทร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนกลาง พร้อมด้วย นางสาวปริตา แซ่วะ และนายอนุชาติ แซ่ย่าง ได้เข้าพบคุณสีนวล บุญลือ ณ สำนักงานพรรคภูมิใจไทย เลขที่ สี่ทับสิบหก หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีเด็กชายกิตติศักดิ์ แซ่วะ พร้อมด้วยบุตรชายของนายอนุชาติ แซ่ย่าง ได้ขับรถจักรยานยนต์ออกจากโรงเรียนในช่วงเลิกเรียน ได้มีรถบรรทุกอีซูซุ เลขทะเบียน แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด แพร่ และต่อพ่วงทะเบียน แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าแปด ได้เฉี่ยวชนกัน ทำให้ทั้งสองเสียชีวิต ต่อมาทางร้อยตำรวจเอกธนกรใจมณี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจจอมทอง ได้เรียกคู่กรณีมาตกลงกัน แต่ทางฝ่ายผู้เสียหายเกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงได้เข้ามาร้องขอความเป็นธรรมต่อสส.สีนวลบุญลือ ซึ่งทางสส.ได้รับปากกับผู้เสียหายว่าจะต้องได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอน โดยจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ท่านสสสรีท่านรองแล้วก็ทนายครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจาก ลูกคนนี้ครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองครับแกก็บอกว่ากิจกรรมโรงเรียนเขามีเพราะปกติเนี่ยจะ เด็กจะไม่ไปโรงเรียนแล้วครับ แต่เขาบอกว่าเขาก็อ้างว่ากิจกรรมโรงเรียนต้องไปเตรียมงานทีนี้เขาก็ไปกันสองสามคนก็เลยมั่นใจว่าน่าจะไปกิจกรรมจริงเขาก็ออกไปตั้งแต่เช้าแปดโมงครับ แล้วก็ก็เลยให้มอเตอร์ไซค์ขับไป พอ ผมกับแม่ก็ทำงานปกติแม่ก็ขายของผมก็วันนั้นไปสวน พอสี่โมง สี่โมงเย็นผมได้รับโทรศัพท์จากท่าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าลูกผมเกิดอุบัติเหตุ ผมก็รีบมาตามแฟนแล้วก็ขับรถลงมาแต่พอผมลงมา เขาได้พาเด็กลงไปโรงพยาบาลแล้ว นะครับพอไปถึงที่โรงพยาบาลหมอก็แจ้งบอกผมว่าอาการสาหัสมาก ซึ่งเป็นส่วนของซี่โครงด้านหลังกับศีรษะที่ฝั่งนี้นะครับ ที่ไปกระทบกับ อะไรไม่รู้แต่แตก เป็นเลือดออกจากหูเยอะมากครับ แล้วหมอก็บอกว่าต้องส่งไปโรงพยาบาลสวนดอก เขาก็เลยส่งไป แต่หมอบอกผมว่าโอกาสจะถึงโรงพยาบาลสวนดอกนะห้าสิบห้าสิบ ครับ ผมกับกับแม่ก็ขับรถตามไป แล้วมีน้าอีกคนที่นั่งไปด้วย วันนั้นฝนตกผมขับไม่ทันรถ ผมช้ากว่ารถของฉุกเฉินนะฮะ พอผมถึงแค่สันตรงที่ ดอยหล่อตรงนี้เอง เขาบอกว่าลูกผมหัวใจช็อตหยุดหยุดเต้นกลางกลางทางจำเป็นต้องแวะโรงพยาบาลสันปะตอง ครับพอผมไปถึงที่โน่นหมอแจ้งว่าขอเวลาช่วยเต็มที่ปั๊มหัวใจสามสิบนาทีหมอทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วครับ แต่ก็ลูกเขาไม่กลับมาครับ ซึ่ง วินาทีนั้นผมก็ก็ไม่รู้ทำไงนะแม่กับผมก็ สุดมากแล้วแล้ว ตอน เราก็ทำเรื่องกลับกลับมาแล้วพอไปถึงบ้านเนี่ยเราก็อยู่มันไม่ได้เตรียมอะไรก็คืออยู่กัน จนกว่าจะเช้าถึงจะจัดได้แต่ว่า ทาง ร้อยเวรบอกให้ต้องมาเคลียร์ ต้องมาคุยตกลงกันซึ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนนะฮะแล้วก็ผมก็ลงมาเรื่องคดีเขาก็จะคุยเขาบอกว่าจะคุยให้เสร็จให้ไว เพราะว่าเพื่อผมจะได้กลับไปเตรียมงานด้วย ทีนี้เขาเขาบอกว่าทุกอย่างพรบเขารับให้ เขารับพรบให้หมด แล้วผมก็กับแฟนแล้วก็กับสองคนแล้วก็พ่อหลวงนะครับแล้วก็บอก เขาก็แจ้งยอดยอดอันนี้คือเขาแจ้งมาเลยนะครับเขาบอกว่าพรบจะได้ล้านห้าพรบนะครับจากรถอ่ามอไซค์ห้าแสน อ่าคน รถพ่วงจะเป็นพ่วงจะเป็นสองตอนนะฮะอ่าตอนละห้าแสน ซึ่งเป็นล้านห้าส่วนคน คนขับนะคือคนขี่นะฮะจะได้แค่สามหมื่นห้า เราก็โอเควันนั้นเราก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นอ่าเขายอมว่าได้แน่นอน ผมก็โอเคครับคุยกันละว่าเราก็ถ้ายอดตัวนั้นก็โอเคเขาบอกว่า ทีนี้ต้องมาหารสองคน จากยอดตัวนั้น ผมก็โอเคครับเราก็โอเค เราก็ว่าไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้แล้วเพราะเราไม่รู้กฎหมายเราไม่รู้อะไรเลย พอตกลงกันเรื่องนี้เสร็จเขาก็เอารถออก เขาก็จะออกครับ อ่าเขาออกไปก่อนละแล้วก็เราค่อยตกลงกันพอตกลงกันเสร็จแล้ว ผมกับ พ่อหลวงเดวิดแล้วก็แม่เด็กทั้งหมดก็เลยบอกว่า ไอ้ส่วนพรบคือส่วนของพรบ แต่ทำไมค่าน้ำใจสินสินหมายที่คนขับมีให้ ทำไมเขาไม่ให้หรออะไรเงี้ยฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้ถึงสิ้นสุด หมายถึงว่า คดีต้องสิ้นสุดเขาถึงจะจ่ายได้ พวกผมบอกว่าลูกผมจะเสียพรุ่งนี้แล้วผมไม่มีตังค์ ผมขอค่าสินไหมก่อน อย่างน้อยค่าช่วยงานศพหน่อยนึง เขาก็บอกไม่ได้ เขามอบให้ประกันแล้ว ผมก็ไม่ยอมไม่ยอมกลับอีก ผมก็บอกดื้อดันอยู่อย่างนั้นแล้วก็สุดท้ายเขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเขาให้คนละหมื่นพอให้คนละหมื่นแม่ก็ไม่ยอมผมก็ไม่ยอมทุกคนก็ไม่ยอม เราก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละนั่งคุยกับไอ้คนคนขับนะครับ เขาบอกว่า ถ้างั้นเขาให้ ห้าหมื่น ห้าหมื่นแล้วก็ มาหารสองคนก็คือสองหมื่นห้า พวกผมก็โอเค อย่างน้อยเป็นค่ามาช่วยงานศพ เพราะว่า อย่างน้อยก็ยังได้ได้มาช่วยงานศพก่อน ผมเขาก็เลยออกใบตัวนี้มาซึ่ง ตอนที่เขาจะจ่ายห้าหมื่นเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมจ่ายตังค์ห้าหมื่นเราต้องอ่าไปทำใบ อ่าบันทึก ที่ที่ให้ร้อยเวรออกให้ให้นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า ใบนี้คือใบที่ อ่าเป็นหลักฐานว่าเขาก็ได้จ่ายสองหมื่นห้าก่อนผมก็ได้รับสองหมื่นห้าละ แต่พอสุดท้ายมาดู มันเป็นใบจบคดีไปแล้ว
ท่านรองสมนึก แพรวไซ รอง ผู้อำนวยการการศึกษาเขตสี่เชียงใหม่ เรียนท่านรองการศึกษาเขตที่หกเชียงใหม่ ท่านผอ.ของโรงเรียนบ้านขุนกลางนะเจ้า แล้วก็เรียนท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านปัจจุบันกับผู้ใหญ่บ้านอดีตนะเจ้าคือ ท่านพ่อหลวงไตรไตรวิทย์ร่วมกันกันมาตลอดนะแล้วก็ทางผู้ปกครองเด็กทั้งสองคนสสขอแสดงความเสียใจตัวเองนะเจ้า หลังจากที่สสได้รับการประสานงานจากผู้อันจากทีมงานผู้ช่วย บอกว่าตอนเนี้ย เด็กถูกรถชน ขอให้สสเข้าไปดูหน่อย แล้วก็เด็กสองคนเนี่ยเสียชีวิตที่เกิดเหตุคนหนึ่ง และไปเสียระหว่างที่ส่งตัวไปโรงพยาบาลคนหนึ่ง แล้วตอนนี้มาดูแล้ว ทั้งสองครอบครัว คงไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าไหร่ ดังนั้นอยากจะพึ่งสสช่วยไปดูหน่อย ในฐานะสสเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชน สสก็ขึ้นไป แล้วก็ไปวันนั้นนี่ก็เอาทีมงานขึ้นไปด้วย แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ ทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งยาย ทั้งตาก็ร้องไห้กันเนาะ แล้วก็พ่อหลวงไตรไตรวิทย์ก็มาเล่าให้ฟัง บอกว่า ตอนเนี้ยทีแรก บอกว่าละอ่อนเอารถไปชน ตัดหน้ารถสิบล้อ ผมไปดูแล้วมันบัดใจ พ่อหลวงก็เล่าให้ฟัง และตอนนี้ทีแรกจะขอให้เงินแค่หมื่นเดียวมาเสียก็เลยได้เงินห้าหมื่นแล้วเอามาแบ่งกัน ศพละสองหมื่นห้า สสก็บอกว่า ชีวิตคนทั้งสองคนน่ะ มันบัดใจแค่สองหมื่นห้า หลังจากนั้นมาสสก็ลงมาจุดที่เกิดเหตุนะเจ้า มาดูแล้ว ที่ว่าละอ่อนขับรถตัดหน้ารถสิบล้อ ประสานงานกับท่านผู้กำกับ ผู้กำกับเป็นคนบอกว่าละอ่อนเป็นคนผิด ขับรถตัดหน้าสิบล้อ สสก็เลยว่าผู้กำกับอยู่ในเหตุการณ์เหรอ หรือว่าผู้กำกับไปดูหรือยัง ผู้กำกับว่า ไม่ได้ไปดูแต่อยู่ในเมือง แต่สสมาดู จุดที่เกิดเหตุ มาดูสภาพแล้ว สสติดใจหนึ่ง รถ ที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ในเขตอุทยาน ที่จะขึ้นดอยอินทนนท์ ปกติ รถใหญ่ บอกว่าหกล้อ หรือว่าตั้งสี่ล้อขึ้นไปอ่ะจะขึ้นไปจะต้องมีการตรวจอย่างเข้มนะเจ้า แล้ววันนั้นที่เกิดไฟไหม้ที่บ้านอ่างกา สสจะเอารถขึ้นไปขุดให้กับชาวบ้านต้องขออนุญาต แล้วที่มันเกิดเหตุเนี่ยรถสิบล้อแล้วมีรถพ่วงได้แถม บอกว่าก็ได้ขออนุญาตก่อ และไผ่เป็นคนอนุญาตให้เอารถสิบล้อขึ้นไปตรงนั้น แล้วตอนขาลง รถสิบล้อจุดที่เกิดเหตุก็เป็นทางทึบ ที่สสติดใจนี่หลายประเด็นหนึ่งทางทึบ แล้วก็รถลงมาติดติดแคบเนี่ยแล้วก็รถสิบล้ออ่ะถ้ามันมีรถสวนขึ้นมา รถสิบล้อจะได้ว่าบัชลอ มาดูสภาพแล้วอ่ะคิดว่ารถสิบล้อจะแซงรถเครื่องมากกว่า ในเมื่อรถสิบล้อแซงรถเครื่อง แล้วก็แซงแล้วก็ ไปเบียดละอ่อน แล้วละอ่อนเนี่ย เอาแฮนด์มือข้างขวาเนี่ย ไปกระแทกกับถังน้ำมัน เนี่ยอันนี้คือสสติดใจ หลายประเด็นนะเจ้า ดังนั้นมาดูแล้ว ละอ่อนนะบ่ได้รับความเป็นธรรมเนาะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เด็กสองคนละเราเป็นผู้ชายถึงสอง ถ้าเด็กสองคนนี้บ่ได้เสียชีวิตเกิดอุบัติเหตุอ่ะ ถ้าเด็กสองคนเนี่ยใหญ่ขึ้นมาไปทำงาน สอบติดตำรวจไปสอบติดทหาร หรือไปเป็นครู หรือว่าไปเป็นหมอ เขาจะเป็นคนที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ดังนั้นเมื่อละอ่อนสองคนเนี่ยเสียชีวิต ในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ อย่างใดก็ดีสสซึ่งเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้อง ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้วายชนทั้งสองคนนี้กลับคืนมาให้กับสองคนนี้ให้ได้นะเจ้า สสไปดูแล้วมันบาดใจที่ว่าละอ่อนจะขับรถตัดหน้า แต่เหตุที่เกิดไปดูรอยที่ รถสิบล้อ เอารถเครื่องลากมาตัวเอง ไปเห็นที่ชัดเจนมากๆ อันนี้ก็คือจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง กฎหมายของประเทศไทยที่ตั้งไว้ จะดูแลความถูกต้องให้กับประชาชน มาแจ้งว่าผู้ใดผู้หนึ่งมีเงินแล้วไปมีตำแหน่งหน้าที่และไปยืนอยู่สูงกว่ากฎหมาย อันนี้สสก็ห้ามมาได้ ดังนั้นก็อยากจะฝากทุกคนให้สบายใจได้ว่า เมื่อมีสสที่ท่านเลือกเข้ามาจะยืนเคียงข้างเพื่อร้องความเป็นธรรม คืนให้กับผู้วายชนทั้งสองคน แล้วก็คืนให้ผู้ผู้ปกครอง แล้วก็จะดำเนินการต่อเพื่อความยุติธรรมและความถูกต้องนะเจ้า ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจที่มาเรียกร้องความเป็นธรรมกับสส สสก็จะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะเจ้า
ได้ว่าเขาเซ็น
ที่ปล่อยไหม
ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วริศรา ทินนา นิวส์ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน